คุณก้องคะ ถ้าเป็นแบบเมื่อคืน หนูไม่เอาแล้วนะคะ แล้วคืนนี้มาหาได้ไหมคะ
นี่เมียคุณก้องปะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วยืนเฉยๆทำไมคะมาช่วยกันมายุงสิ จากที่จะทำอะไรกันซะหน่อย แต่คุณก้องดื่มจนเมา จนทำอะไรไม่ได้ อุ๊ย ขอโทษค่ะ
ฉันไม่ฟังอะไรคุณทั้งนั้นน่ะ คุณต้องเลือกระหว่างมันกับฉัน ไม่อย่างนั้นเราเลิกกัน ขับรถดีๆนะคะคุณ
เออ นี่คุณ เย็นนี้ผมมีปาร์ตี้กับลูกน้องที่บริษัทนะ
ค่ะ
ไม่ต้องรอผมทานข้าวเย็นล่ะ
ได้ค่ะ
ยังไงก็นอนเร็วๆนะ
อย่าเมามากนะคะ
ผมไปละ
ค่ะ
ถึงแล้วค่ะ โอ้ยหนักเดินดีๆค่ะ
นี่คุณก้องเมาขนาดนี้เลยเหรอคะ
นี่เมียคุณก้องปะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วยืนเฉยๆทำไมคะมาช่วยกันมายุงสิ หนักจะตายเหรอเนี่ย โอ้ย
เดินดีๆสิคะ
เดินค่ะ เดินค่ะขึ้นค่ะ
เดินดีๆค่ะคุณ
โอ้ยหนักค่ะหนัก โอ้ยโอ้ยหนักมาก
ดื่มอะไรมาหนักขนาดนี้คะ
ใช่ค่ะ ดื่มหนักมาก จากที่จะทำอะไรกันสักหน่อยไม่ได้ทำเลย อารมณ์เสีย
อะไรนะ
ก็หมายความอย่างที่บอกเลยค่ะ จากที่จะทำอะไรกันซะหน่อย แต่คุณก้องดื่มจนเมา จนทำอะไรไม่ได้ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวนะคะ
ฉันไม่เชื่อเธอหรอก
ถ้าไม่เชื่อก็ลองถามคุณก้องดูสิคะ อุ๊ย มีหลักฐานด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ค่ะ กลับแล้วนะคะที่รัก อุ๊ย ขอโทษค่ะ
อ้าว นี่คุณ นี่ผมกลับมาได้ยังไงเนี่ย
ยังจะกล้ามาถามฉันอีกเหรอคะ ก็นางเด็กนั่นไง เมื่อวานคุณมีอะไรกับมันมาหรือยังอะ
เด็กมันมโน ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกันเลย
คุณยังจะกล้าโกหกฉันอีกเหรอคะ นางเด็กนั่นน่ะมันโชว์รูปให้ฉันดูหมดแล้วนะ
ผมขอโทษ เมื่อคืนผมเมาจริงๆครับ ผมขอโทษ
ครั้งนี้ฉันให้อภัยคุณนะคะ เพราะเห็นว่าคุณเมาหนักมาก แต่ถ้ามีครั้งต่อไปอ่ะ ฉันไม่ยอมแน่ๆ
ขอบคุณนะครับภรรยาคนสวย
คุณ วันนี้วันหยุดนี่คะ คุณไม่ได้ไปไหนไม่ใช่เหรอ ใส่น้ำหอมซะฉุนเลย
ผมก็อยู่บ้านของคุณนี่แหละ
นี่คุณจะไปไหนอะคะ
ผมปวดท้องผมจะเข้าห้องน้ำ
ไปเข้าห้องน้ำต้องเอาโทรศัพท์ไปด้วยเหรอคะ มีความลับอะไรหรือเปล่า
ไม่มีคุณจะมาสงสัยผมอะไรตอนนี้เนี่ย ผมปวดท้องจริง
งั้นคุณก็เอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำ
อะไรของคุณนักหนาเนี่ยฮะ คุณทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรนี่คะ ฉันก็แค่อ่านจากหน้าจอ เดี๋ยวฉันจะอ่านให้ฟังนะ คุณก้องคะ ถ้าเป็นแบบเมื่อคืน หนูไม่เอาแล้วนะคะ แล้วคืนนี้มาหาได้ไหมคะ อารมณ์ค้าง แล้วตอนนี้ก็เหงามาก หนูจะอาบน้ำรอนะคะ แล้วก็คืนนี้หนูใส่ชุดนี้นะคะ
คุณคุณ คุณฟังผมก่อน
ฉันไม่ฟังอะไรคุณทั้งนั้นน่ะ คุณต้องเลือกระหว่างมันกับฉัน ไม่อย่างนั้นเราเลิกกัน
ผมก็ต้องเลือกคุณสิ เดี๋ยวผมจะเคลียร์มันจบไป
คุณ เดี๋ยวก่อน
นี่ค่ะขนมเจ้าเนี้ยอร่อยมากเลยนะคุณก็ชิมดูค่ะอา
อืม
กินดูค่ะเป็นไงคะอร่อยไหมคะแล้วนี่เมียคุณก้องนี่จะกลับมากี่โมงคะเนี่ย
เขาไปทำธุระกลับดึกๆนู่นแหละ ไม่ต้องห่วงไกลด้วย
อืมถ้างั้นแพรวาว่าเรามาทำอะไรที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นกันดีไหมคะเดี๋ยวแพรวาจะปิดตาคุณก้องไว้นะคะถอดแว่นก่อนเลยค่ะคุณก้องหันหลังมาค่ะปิดตาไว้ก่อนนะคะปิดตาเรียบร้อยค่ะคุณก้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเดี๋ยวแพรวาเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวค่ะ
อย่าไปนานนะครับ
ค่ะ
โดนแคนเซิลอีกแล้วเสียเวลาจริงๆรองเท้าผู้หญิง
คุณเบน
หนูจะพูดชื่อนี้ทำไมจ๊ะ เขาไปทำธุระเสียลมหมดเลย คุณเบน ไหนบอกไปทำธุระไง
อย่าสนใจเลยค่ะ ว่าทำไมฉันกลับมาเร็ว มันสำคัญตรงที่ว่าฉันได้มาเห็นกับตาตัวเองสักที ฉันจะได้ตัดใจง่ายขึ้น
คุณเบน ผมอธิบายได้นะ
พอเถอะค่ะ ฉันให้โอกาสคุณมาหลายครั้งแล้ว แต่คุณก็ยังนอกใจฉันอีก คุณกับนางเด็กเนี่ย ออกไปจากบ้านฉันได้ละ แล้วก็อย่าลืมเตรียมเรื่องหย่าไว้ด้วยนะคะ
คุณเบนครับผมขอโทษ
อย่าก็ดีสิคะ คุณก้องจะได้ไปอยู่กับหนู ไปกันเถอะค่ะ ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ ไม่ต้องอยู่หรอกบ้าน